อ้าย เฮงเฮง ป่วย อาการดีขึ้นเยอะแล้ว ก็ เย็นนี้ไม่ต้องไปหาหมอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เว้นปลืนนี้ฉีดยาอีกเข็มหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งก่อน อาการดีขึ้นเยอะแล้ว เดินได้ กินได้นิดหน่อย วิ่งได้แล้วจะเริ่มเล่นได้นิดหน่อยแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะอ้ายเฮง นิสัยมันชอบเล่นมาก มันจะชอบเล่น นี่มันก็จะนอน แต่ก็เล่นนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ ก็ จะนอนเฉยๆ แต่ก็ดีขึ้นแล้วไม่ร้องเท่าไหร่ แต่โดนตรงช่วง ตอนแรกตอนเช้าโดนท้องนึกว่าท้องเขาเจ็บ ท้องเขาพองๆนะนึกว่าท้องเจ็บ ตอนนี้โดนท้องท้องไม่เจ็บ คงไม่เป็นท้อง มันจะเจ็บอยู่ตรงช่วงหน้าอกระหว่างขาหน้าระหว่างขาหน้าสองข้าง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าแมวใหญ่ไปไล่กัดเอาหรือเปล่า ก็ เราก็ไม่เห็น เราก็คอยระวังอยู่แหละ เพราะเป็นแมวจรเราเพิ่งเอามาใหม่ได้ยังไม่ถึง2 เดือน เกาะรถมา เกาะรถมาโดยที่ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้ว